ปูครับ เดินไปไหนอะลูกฮะ <laughs> จ้าเอ๋เนี่ยจ้าเอ๋เนี่ย <laughs> วันนี้พาเด็กน้อย มาปล่อยทะเล ไปลูก ไป พาเด็กน้อยมาปล่อยทะเลครับ ประสบการณ์ใหม่เดินไปเรื่อยๆ นะเดินไวมาก ไปเดินไปเรื่อยๆนะลูกนะ เดินไม่สนใจครับไม่สนใจใครครับไปเรื่อยๆครับ
ไม่เก็บป้ายเปล่า
ไหนลูกเดินไปไหนลูก จะเดินไปไหนลูกเอ๊ะ เนี่ยไวหน่อยเลยไวหน่อยแล้วเห็นไหมลูกเนี่ย เดินมาสุดแล้วเนี่ยเห็นไหม หันไปทางนู้นหันไปทางนู้นเร็วหันไปทางนู้นเลยหันไปทางนู้นเร็วหันไปทางนู้น หันกลับไปทางนู้นเร็ว เดินไปทางนี้ เดินทางนู้นทางนู้นทางนู้นไปตรงนู้นลูก
ว่าหนูไม่ถึง
อันนี้อยู่ไหนเอ่ยอันนี้อยู่ พาเด็กน้อยมา เดินเล่นที่หาดพลาครับ หาดพลา อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยองครับ เข้าไปเลยไม่เป็นไร
ไม่ไหวแล้วหนูอะ
ไปนี่มาตรงนี้ลูก
นี่
ทำไมขี้เกียจเดินแล้วเหรอ
ไม่ใช่ก็หนูไม่ไหว
ไม่ลูกขี้เกียจเดินเลยเหรอ
โอ้ยลูก
เอาลูก โอ้โห ไป เห็นไหม กลัวเหรอลูก ลูกกลัวเหรอครับ
แต่ทีนี้ให้อุ้ม
ลงหลุมไหมลงหลุมไหม หลุมไหมหลุมไหม กลัวอะไรเลยไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่
อันนี้
สวยมากนะครับ ข้างหน้าที่เราเห็นเป็นเกาะเป็นเกาะนั่นแหละก็คือเป็นสัตหีบนะครับเป็นพื้นที่ของเขตทหารนะครับ จะประกอบด้วยเกาะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเป็นพื้นที่ทางทหารคือค่ายทหารสัตหีบนะครับ นาวิกโยธินนะฮะ ส่วนที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นหาดพลานะฮะอันนี้หาดพลา หาดพลาบ้านฉางระยองครับ สุดเขตของ จังหวัดระยองก็ บ้านฉางครับต่อไปก็จะเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่าง อำเภอสัตหีบชลบุรีฮะ ต้นสนก็สวยมากนะครับ ป่าสน อันนี้คลื่นค่อนข้างแรงนิดนึงนะฮะ แต่ไม่มีฝนนะฮะแต่คลื่นค่อนข้างแรงนิดนึง ถ้าใครอยากจะ มาเที่ยวหรืออะไรก็เชิญแวะมาได้นะฮะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำจะใสนิดนึง ดูบรรยากาศรอบๆอันนี้คือ สุดหาดพลานะครับตรงนี้คือสุดหาดเลย เนี่ย ดูรอบๆ เอ้าทำไมเนี่ยกลัว เหรอ ฮะกลัวเลยลูกอ่ะ
อ่ะดูน้องยังไม่กลัวเลย
เห็นไหมน้องยังไม่กลัวเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดูวิวโซล่านะฮะ
ตรงนี้น่ามานั่งเล่น
โอเค ฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะแต่อย่างก็ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วล่ะนะ ดูเดี๋ยวสักพักก็พระอาทิตย์ลงละ คลื่นก็ค่อนข้างแรงนิด วันนี้ไม่มีฝนนะฮะไม่มีมรสุมอะไรก็ เนี่ยคลื่นแรงมากพอสมควรเดี๋ยวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวติดต่อ ติดตาม ชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ